จำเขาเล่าต่อให้เฮฮาเรื่องที่สิบสาม ใครบ้างไม่กลัวเมีย เมื่อศักดิ์ชัยไปประชุม วิทยากรถามก่อนเข้าเรื่องว่า ผมอยากรู้บ้าง ว่าใครนะในห้องนี้ที่ไม่กลัวเมียเลย ช่วยยกมือให้หน่อยสิครับ สิ้นเสียงวิทยากร ทุกคนยกมือขึ้นพรึบทั่วหน้า โอ้โห แปลว่าทุกคนนี่กลัวเมียกันหมดเลยนะ แต่ยังไม่จบ มีศักดิ์ชัยเพียงคนเดียวเท่านั้นในห้อง ที่ไม่ได้ยกมือ ทุกคนในห้องปรบมือเสียงดังสนั่นให้กับศักดิ์ชัยผู้กล้าหาญและกล้าบอกว่าตัวเองไม่กลัว วิทยากรเรียกชื่อศักดิ์ชัย พร้อมเอ่ยปากยกย่อง โอ้โห คุณทำยังไงนะ ถึงไม่กลัวเมีย ศักดิ์ชัยตอบเสียงอ่อยๆว่า เมียสั่งว่าจะตอบจะตัดสินใจอะไร ให้ถามเมียก่อนทุกครั้งครับ